เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook เรื่องเล่าข่าวเกษตรนะคะ โดยได้อัปเดตว่ากระทรวงมหาดไทยเอาจริงตรวจสอบสต็อกวัตถุดิบอาหารสัตว์ตามคำสั่งนายกรัฐมนตรี สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชยาวุธจันทร รองปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงมหาดไทยลงนามในคำสั่งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ ด้วยปัจจุบันปรากฏการณ์สถานการณ์วัตถุดิบอาหารสัตว์และปุ๋ยขาดแคลน และมีราคาสูงขึ้นซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์และเกษตรกรเป็นอย่างมาก นายกรัฐมนตรีจึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็ได้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์ เร่งแก้ไขปัญหาและควบคุมมิให้ผู้ประกอบการกักตุนและฉวยโอกาสขึ้นราคา ทั้งนี้หากพบการกระทำความผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายกับผู้กระทำความผิดโดยเคร่งครัด กระทรวงมหาดไทยพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อให้การดำเนินการตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดดำเนินการดังนี้ หนึ่ง สั่งการให้นายอำเภอประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เกษตรอำเภอพาณิชย์จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการสำรวจปริมาณและราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์และปุ๋ยของผู้ประกอบการรับซื้อขายวัตถุดิบอาหารสัตว์และปุ๋ยโดยให้จังหวัดรายงานผลการดำเนินการตามแบบรายงานให้กระทรวงมหาดไทยทราบทุกวันศุกร์ สอง หากพบการกระทำความผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายกับผู้กระทำผิดโดยเคร่งครัดนะคะ จึงเรียนมาเพื่อพิจารณาดำเนินการนายชยาวุธจันทรรองปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะ